วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึง คนไทยที่ผลิตรถไฟคันแรกของประเทศไทย วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 นะครับ ก็เป็นวันเกิดของภรรยาอาจารย์ณัฐ ส่วนวันเกิดของอาจารย์ณัฐวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ คนไทยผลิตรถไฟเองคันแรก ในครั้งนี้เราพาทุกคนไปดูรถไฟไทยทำรุ่นขอบฟ้า
939ค่ะ
ขอเลขบัญชีนะครับ เดี๋ยวโอนให้ เลขบัญชี
เข้าพร้อมเพย์ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พร้อมเพย์
090 493 7645
ชื่อคุณอะไรครับ
จักรีชูจันทร์ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ขอโทษหน่อยค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
คะ
เท่าไหร่ครับ
เก้าเนี่ยค่ะ
939 ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวโอนให้ เดี๋ยวผมส่งไลน์ให้ทางบริษัท เดี๋ยวบริษัทโอนให้แล้วเดี๋ยวบอกครับ
งั้น ใบเสร็จคือ
ในครั้งนี้เราพาทุกคนไปดูรถไฟไทยทำรุ่นสุดขอบฟ้า Beyond Horizon รหัส TMT PCBH 001 ที่เป็นต้นแบบในการสร้างตัวรถไฟโดยสารโดยคนไทย ส่วนจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ไทยเฟิร์ส ไทยทำ ไทยใช้ คนไทยต้องได้ก่อน อันนี้ก็เป็นรูปภายในรถไฟนะครับ ที่คนไทยสร้างขึ้นเอง รถไฟสุดหรูคันแรกคนไทยทำเองนะครับ สุดขอบฟ้า Beyond Horizon นี่นะครับก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นรูป รถไฟคันแรกของประเทศไทยที่คนไทยเป็นคนสร้างผลิตขึ้นมาเอง อันนี้ก็เป็นรูปด้านในนะครับ ก็มี ที่เก็บกระเป๋านะครับ ห้องน้ำ บันไดลง ลานประตูต่างๆ ก็มีรูปต่างๆมากมายนะครับ อันนี้ก็ ขอบคุณข้อมูลภาพเนื้อหาโดยโทโทเมะ นี่นะครับ รถไฟคันแรก ของประเทศไทยที่คนไทยผลิตขึ้นมาเอง
มันขาดพร้อมกันเหรอครับคุณอา ครับผมชอบซื้อต่อพร้อมกันเลยครับ